สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาพบมาเห็นมาเจอคลิปพี่นุ้ยในวันนี้นะคะ ช่องจัสมินพยากรณ์นะคะ วันนี้พี่นุ้ยได้มาทำเป็นดวงแรนดอมอีกเช่นเคยนะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่สามารถเอาไปตัดสินใครคนใดคนหนึ่งได้นะ ฟังเพื่อเป็น guideline เพื่อความบันเทิงนะคะ เพราะว่า พี่หมอต้องย้ำเตือนไว้เลยนะคะเนาะบางคนที่เข้ามาคอมเมนต์หรือบางคนที่เข้ามาแล้ว มาพูดมาเม้นแบบไม่สุภาพนะคะ แบบนั้น เราจะไม่ถ้าคุณไม่ชอบยังไงก็ให้เลื่อนคลิปปิดคลิปได้ แต่ถ้าใครที่ชอบแล้วนะคะ ใครที่ชอบหรือมีพลังงานที่คล้ายที่ตรงกันก็เปิด ดูคลิปได้แล้วก็ ดูต่อได้นะคะ กดรับพลังงานที่ดีไว้นะคะเนาะ อ่ะวันนี้พี่นุ้ยก็ได้มาทำในหัวข้อนะคะ คุณมีความหยิ่งทะนงและความดื้อจริงไหมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า ถ้าคุณเป็นไปต่อด้วยกันได้ แต่ถ้าคุณไม่ใช่หรือไม่เป็นยังไง ไม่ตรงยังไง ก็เลื่อนคลิปปิดคลิปได้แสดงว่าคลิปนี้พลังงานนี้ยังไม่ใช่ของคุณนะคะเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าคุณมีความหยิ่งทะนงและความดื้อจริงไหม เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เข้ามาเจอคลิปพี่หมอ แสดงว่านะคะ คุณจะต้องมีความหยิ่ง มีความทะนง มีความดื้อนะคะ นั่นคือคลิปของคุณถ้าคุณตรงนะ ให้คุณกดรับไว้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ขอใบแรกก่อนเลย <laughs> อะไรนี่ ใบแรกขึ้นมา The Devil ทุกคน Devil ขึ้นมามันเป็นขุมพลังแห่งกิเลส เป็นขุมพลังแห่งความ ร้อนแรง เป็นพลังงานที่ร้อนแรง เป็นพลังงานของคนที่ เป็น แนวแบบว่าหัวโจก หัวโจ๊ก หัวโจกอะไรอย่างเงี้ยได้นะ ในกลุ่มเพื่อนนะคะ มีพลังงานแห่งความร้อนแรง มีพลังงานแห่งความ ลุ่มหลง หรือในสิ่งที่เราจะทำอ่ะ ถ้าเรามี Devil ขึ้นมานะ เดี๋ยวขอขยายเลยนะคะ เดี๋ยวทุกคนจะ คุณมีความกระตือรือร้นขวนขวายในเรื่องการเงินมากๆ เป็นคนที่หาเงินเก่ง มีความที่ strong มีความเป็นด้านของ business อ่ะ การเงินการทอง และคนที่ได้ Devil เนี่ยนะ มักจะมีใฝ่ปานในที่ลับเนาะ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นสายดื้อสาย dark มาก่อนก็ได้เนาะ เราต้องบอกก่อนนะคะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราขอดูอีกหนึ่งใบนะคะ โอ้ย คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ แล้วคุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เข้ามาดู หรือในอดีตของคุณอาจจะเป็นคนดื้อ เป็นสาย dark เป็นคนที่อาจจะเดินหลงทาง หรือเดินหลงทางผิดอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วกาลเวลาช่วยสอนให้คุณได้กลับกลายเป็นคนดี ได้กลับกลายมาเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ มีความคิดความอ่านที่มันแปลกใหม่ กว่าเดิมอะไรประมาณนี้เนาะนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่มี sixth sense มีลางสังหรณ์บางคนนะบางพลังงานต้องบอกเลยว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ ถ้าเป็น Devil ขึ้นมาเนี่ยเป็นกิเลสแบบคูณ2กิเลสตรงนั้นหมายถึงว่าในตัวตนของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์คูณ2คุณไปทางไหนมักมีคนหลงไหลและก็มักมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแล้วคุณก็ออกจะแนวแบบถ้าดูแล้วเป็นแนวเจ้าชู้ได้นะแต่ต้องบอกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะเนาะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ทำงานแบบ ถ้าบางคนนะที่ผ่านมาเนาะอาจจะอยู่ในด้านทางสีเทานะคะเทาๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะจดหวยหรือเป็นหวยเถื่อนรับหวยเถื่อนเล่นการพนันหรืออะไรประมาณนี้มันเป็นไปได้นะตั้งแต่ในอดีตนะพี่หมอต้องบอกนะคะแล้วก็เป็นออกแนว dark เนาะเป็นหัวโจกได้เป็นอะไรได้แล้วก็ถ้าคุณเนี่ย ในเรื่องการเงินสมมติว่าในเรื่องการเงินแล้วมันมี Devil ขึ้นมาแสดงว่าคุณเนี่ยต้องหาเงินเก่งเป็น2เท่าต้องมีพลังงานคูณ2เลยอ่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์มีคำพูดที่หวานล้อมคนได้แล้วก็เป็นคนที่ลึกลับซับซ้อนเป็นคนที่คนอื่นเข้าไม่ถึง นะคะมีขุมพลังคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ใครอยู่ใกล้แล้วมักหลงไหลคุณเนาะนะคะแล้วคุณก็มีความดื้อที่แอบแฝงดื้อเงียบดื้อเงียบเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคุณมีความหยิ่งทะนงหรือความดื้อจริงไหมโอ้ The Fool ขึ้นมาล้านลาชีวิตอิสระคุณเป็นคนที่ชอบอิสระเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วแล้วคุณก็เป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาผูกมัดในความสัมพันธ์คุณน่ะคุณเป็นคนอยู่ได้นะอยู่ได้กับทุกที่ทุกเหตุการณ์คุณเป็นคนที่สนุกสนานและร่าเริงคุณมักมีเสน่ห์ในตัวเองมีแสงในตัวเองคิดแปลกแหวกแนวคิดแปลกแหวกแนวกว่าคนอื่นเลยนะตัวคุณเนี่ยเพราะ The Fool ขึ้นมาเนี่ยคุณจะมี character เป็นของตัวเองคุณจะมี เป็นลักษณะเป็น ตัวของตัวเอง ไม่ชอบตามกระแสไม่ชอบตามใครคุณเป็นคนที่ไม่ยึดติดกับอะไรคุณเป็นคนที่สนุกสนานร่าเริงแล้วก็ออกแนวแบบ มีคนเข้ามาชอบเยอะว่างั้นเลยนะคะและเป็นคนใจดีด้วยนะไม่ยึดติดกับอะไรมากๆเนาะเป็นคนใช้เก่งนะคุณเป็นคนใช้เก่งใช้เงินเก่งนะคะเพื่อความสุขของตัวเองคุณเนี่ยเป็นคนบ้าบินเป็นคนที่แบบว่าออกแนวบ้าบินออกแนวแบบ ไม่กลัวแม้ว่าอะไรจะท้าทายแค่ไหนฉันกล้าทุกสิ่งทุกอย่างฉันกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่กับอะไรใหม่ๆกับสิ่งใหม่ๆคิดแปลกแหวกแนวกับคนอื่นอะไรประมาณนี้นะคะแต่คุณก็มีความทะนงตัวนะคะ เนี่ยหนึ่งไม้เท้าการงานประสบความสำเร็จนะแล้วคุณก็เป็นคนฉลาดมีแบรนด์เป็นของตัวเองมีสไตล์เป็นของตัวเองมีความคิดมีความสามารถเป็นของตัวเองลงมือหยิบจับอะไรสิ่งแปลกแหวกแนวหรือเริ่มต้นจะทำอะไรใหม่ๆเนี่ยคุณจะท้าทายตลอดเวลาคุณชอบการท้าทายนะคุณไม่ค่อยเชื่อใครคุณหยิ่งในความในตัวของคุณอ่ะคุณเป็นคนที่หยิ่งในศักดิ์ศรีเป็นคนที่หยิ่งในตัวเองเป็นคนที่ไม่ค่อยฟังใครแล้วก็เป็นคนที่ชอบตามใจตัวเองซะมากกว่าไม่ชอบอยู่ใต้คำบังคับบัญชาของใคร แล้วคุณก็มีความหยิ่งทะนงนะคะหยิ่งทะนงในตัวพอสมควรเลยอ่ะเนี่ยเห็นไหมเกรงกล้าสามารถมีคุณอาจจะมีกิจการของตัวเองหรือคิดที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเรื่อยๆได้ตลอดอะไรประมาณนี้ Devil ขึ้นมามันคือขุมพลังแห่งการทำถ้าคุณจะทำงานตัวไหนแล้วคุณมีขุมพลังคูณ2เลยคุณต้องทำให้ได้คุณต้องทำให้สำเร็จนี่คือความดื้อของคุณจริงๆความดื้อที่ไม่มีใครมาล้มล้างความคิดของคุณได้คุณคิดที่จะทำอะไรแล้วคุณต้องทำให้ได้แบบระดับคูณ1คูณ2คูณ3เนี่ยคุณต้องทำให้ได้ทำให้เหนือกว่าคนอื่นไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะพี่หมอดูแล้วคุณก็ทำได้จริงๆนะ Devil ขึ้นมามันคือขุมพลังนะคุณหาเงินเก่งอ่ะ7เหรียญขึ้นมาทำอะไรแล้วคุณประสบความสำเร็จแต่คุณก็ใช้เก่ง เนาะใช้เก่งอ่ะแล้วมาดูนะว่าความหยิ่งทะนงของคุณเนี่ยคุณไม่ยอมรับ กับสิ่งแบบทุกคนผู้คนที่เขาให้คำแนะนำหรือคุณไม่ชอบตามกระแสใครหรือคุณไม่ชอบเลียนแบบใครอ่ะคุณชอบเป็นตัวของตัวเองมีสไตล์เป็นของตัวเองมีแบรนด์เป็นของตัวเองคิดเองทำเองแล้วคุณก็มีความริเริ่มสร้างสรรค์และคุณก็เป็นคนที่คิดแปลกแหวกแนวเริ่มต้นได้ใหม่ตลอดเวลาเลยอ่ะมีความคิดสร้างสรรค์ตลอดเวลา ฉลาดมากๆคุณเป็นคนที่ฉลาดหัวเป็นกรดแล้วก็มีความดื้อไม่ฟังใครจริงๆนะคะคุณไม่ฟังคุณฟังตัวเองแล้วก็คุณฟังเสียงจิตใจตัวเองคุณคิดจะทำอะไรแล้วล้มยากคนอื่นล้มยากเนาะ ในลักษณะที่คิดอยากจะทำนู่นทำนี่คุณทำแล้วคุณทำประสบความสำเร็จด้วยเนี่ยนะ Devil ขึ้นมาต้องบอกมันเป็นขุมพลังมีเสน่ห์ แล้วก็มักมีคนมาหลงไหลมาลุ่มหลงมาชอบคุณอะไรประมาณนี้นะคะแต่คุณจะอยู่ใน แห่งด้านคุณธรรมแห่งด้านศีลธรรมนะคะคุณจะไม่หลงไหลไปในทางที่เป็นด้านมืดมนสักเท่าไหร่แต่ก่อนอาจจะใช่แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วเนาะคุณเป็นคนใหม่นะคะเนาะแล้วคุณเองเนี่ยต้องบอกว่าคุณคบเพื่อนได้ทุกแนวเลยอะนะคุณคบเพื่อนได้ทุกแนวไม่ว่าเพื่อนจะดีจะร้ายจะยังไงคุณก็สามารถคบได้แต่คุณไม่มีอันตรายอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าเพื่อนเขาจะเคารพคุณนะคะเนาะ นะเดี๋ยวพี่หมอขอดูอีกนะคะ เนี่ยสี่ดาบดื้อเงียบคุณเป็นคนที่ดื้อเงียบไม่หักหน้าใครไม่ถ้าคุณทะเลาะนะกับคนรักหรือแฟนหรือเพื่อนหรือใครก็แล้วแต่คุณมักจะไม่หักหน้าคุณมักจะปิดประตูทะเลาะต้องบอกว่าปิดประตูทะเลาะกันสองคนแต่ว่าทะเลาะแบบดุนะคุณเป็นคนสายดุนะใจร้อนแล้วก็เป็นคนที่ เป็นคนแนวออกขี้หึงก็ได้หรือไม่งั้นคนที่ เข้ามาชอบคุณน่ะ อาจจะขี้หึงคุณก็ได้คุณเนี่ยเป็นคนที่ขี้รำคาญคนนะพี่หมอดูแล้วเหมือนคุณเป็นคนที่ขี้รำคาญคนแล้วก็โลกส่วนตัวสูงอ่ะเป็นคนที่เก็บตัวเงียบบางครั้งนะคะในตัวของคุณอาจจะเก็บตัวเงียบเป็นคนลึกลับมี sixth sense มีลางสังหรณ์ด้วยนะตัวคุณมี sixth sense มีลางสังหรณ์แล้วก็อ่านใจคนอื่นได้แต่คนอื่นเขาอ่านใจคุณไม่ออกเพราะคุณสลับซับซ้อนลึกลับซับซ้อน The High Priestess ขึ้นมาเนี่ยคุณเป็นคนที่ซับซ้อนมากๆเป็นคนที่เก่งแล้วก็ไม่มีใครเข้าถึงความรู้สึกของคุณแล้วคุณก็เป็นคนดื้อเงียบดื้อแบบไม่ฟังใครดื้อแบบในใจตัวเองจะทำอะไรแล้วต้องทำให้ได้แล้วก็เป็นคนที่ไม่ขอใครกินจริงๆอ่ะคุณเป็นคนที่หยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีอ่ะ หยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีคือคุณทำได้ คุณคิดจะทำแล้วคุณต้องทำให้ได้ แล้วคุณก็ไม่ขอใครกินด้วยนะ ให้ลำบากขนาดไหนคุณก็ไม่ขอใครกินนะ ดาบที่มันแข็งสุดๆเลยนะ แล้วคุณก็ไม่ค่อยพูดอะนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่หักหน้าคน คุณเป็นคนที่ดื้อเงียบ คุณเป็นคนที่เวลาที่จะนอนนะ เวลาที่คุณจะนอนคุณขี้เกียจนะ มันมีบาง moment มันมีบางครั้งนะในตัวคุณเป็นคนที่ขี้เกียจ ขี้เกียจตรงนี้หมายถึงว่า เวลาที่คุณต้องการจะนอน พลังงานของคุณจะต้องชาร์จแบบให้เต็มที่ คุณจะเป็นคนที่ขี้เซา แล้วก็เป็นคนที่ถ้าได้นอนแล้ว ถ้าคุณอยากนอนอยากพักผ่อนคุณจะนอนเต็มที่เลยนะ มันมีการขี้เกียจด้วยเนาะในตัวของเรานะคะ มันเป็น Devil กับสี่ดาบเนาะ ถ้าคุณไม่ทำอะไรแล้วคุณจะไม่ทำเลยเนาะ ถ้าคุณไม่ทำอะไรแล้วคุณจะไม่ทำเลย ให้ใครเอาช้างมาฉุดเอาเชือกมาดึงอะไร คุณก็ไม่ทำ คุณก็ไม่ไป เนี่ยคือความดื้อของคุณน่ะนะคะ ในบางอารมณ์บาง character ของคุณน่ะมันบ่งบอกออกมาเป็นแบบนี้แนวนี้นะคะเนาะ เป็นคนใจร้อน เป็นคนขี้รำคาญ เป็นคน ถ้าได้พักผ่อนหรือได้เงียบเงียบเลยเก็บตัวเลยอะไรประมาณนี้ซึ่งลึกลับซับซ้อน คุณเป็นคนหาเงินเก่งด้วยเนาะ มีวาทศิลป์ในการพูดนะคะเนาะ เนี่ย The Magician โอ้โห ทำงานบางครั้งทำทำแล้วก็หยุดหยุดหยุดทำทำเงินหมดหมดมาหมดหมดมาไม่รู้เป็นไรนะ ต้องหมดก่อนแล้วเงินถึงจะมา คุณมีเงินที่ไม่ขาดมือจริงๆนะ แต่คุณก็เป็นคนที่ใช้เก่งอะใช้เก่งมากๆ เป็นคนที่ซื้อความสุขให้กับตัวเองได้นะ อะไรที่ คุณคิดจะลงทุนแล้วคนอื่นไม่ลงทุน แล้วคุณคิดจะลงทุน คุณก็จะลงทุน คุณบ้าบิ่นไม่ว่าสถานการณ์ตรงนั้นจะเป็นยังไง ฉันท้าทาย ฉันพร้อมทำ ฉันทำได้ คุณเชื่อในตัวเอง แล้วคุณก็ทำได้จริงๆนะ นี่คือความบ้าบิ่นของคุณ คุณคิดไม่เหมือนใครอ่ะ คุณเป็นคนที่แปลก คิดแปลกแหวกแนว คุณเป็นคนที่เรียนรู้ไม่สิ้นสุดอ่ะ Infinity อยู่บนหัวเนี่ย คุณเป็น The Magician คุณเป็นคนที่เก่งมีพรสวรรค์มากๆ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณบ่อยๆ คุณลองสังเกตดูนะว่าทำไมคุณถึงมีปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์นั้นเกิดขึ้นกับคุณบ่อยๆ แล้วคุณมี sixth sense มีลางสังหรณ์ คุณอย่างรู้ด้วยอ่ะ อย่างรู้ฟ้าดิน คุณรู้ใจคน คุณรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า ไม่ว่าจะมาทางนิมิตฝัน หรือไม่ว่าจะมาทางแบบ จับต้องได้หรืออะไรได้ คุณมักรู้ แล้วคุณก็มักมี sixth sense มีลางสังหรณ์แม่นยำนะคะเนาะ มักมีลางสังหรณ์แม่นยำ แล้วคุณเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ลักษณะ Devil เนี่ยจะต้องเป็นคนที่รู้สึกว่าต้องมีไฝปานในที่ลับคุณลองดูนะ ใครมีไฝปานในที่ลับบ้างเนาะ แล้วก็เป็นคนใจร้อนขี้รำคาญ คบเพื่อนได้ต่างๆนะคะเนาะ แต่เพื่อนนั้นไม่สามารถที่จะทำอะไรคุณได้นะคะ คุณเป็น The Fool ลันลา คุณท่องเที่ยวในทั่วโลก ในใจของคุณน่ะ คุณเป็นคนที่รักสัตว์นะ เป็นคนที่ ชอบป่าเขาลำเนาไพร ชอบในสิ่งที่มันเป็นแบบสไตล์ของตัวเองอะไรประมาณนี้ ลึกลับซับซ้อน ไม่มีใครจับทางเดาทางคุณได้ คุณเป็นคนดื้อ หยิ่งทะนง แล้วก็หยิ่งทะนงตรงนี้หมายถึงหยิ่งทะนง คือไม่เชื่อฟังใคร ฉันจะทำ ฉันดันทุลัง ฉันจะทำของฉันจนได้ ฉันเชื่อในตัวเอง อะไรเงี้ย คุณเป็นคนที่ความคิดแบบบ้าบิ่นที่พี่หมอบอกไป เพราะ The Fool มันบ้าบิ่น มันไม่เชื่อใครอยู่แล้ว เป็นสไตล์ของตัวเอง คิดทำทำเลย คิดแปลกแหวกแนว คิดไม่เหมือนคนอื่น มีสไตล์ มี moment ของตัวเอง มีอะไรของตัวเองนะคะ อ่ะ ลองดูต่อไปนะคะ เห็นไหมเวลาที่คุณได้ดุสายดุคุณก็มีนะดุมากเลยนะคุณเป็นคนดุมากเลยนะคุณเป็นคนที่มีพลังงานที่น่ากลัวนะถ้าเวลาเล่นคุณก็เล่นเวลาที่คุณทำงานคุณก็ทำจริงจังเวลาที่คุณดุคุณดุมากแต่คุณดุมีเหตุมีผลนะคะแล้วคุณเนี่ย ก่อนที่จะมาถึงวันนี้นะตั้งแต่วันในอดีตของคุณคุณต้องเดินสายสีเทามาบ้างแหละพี่หมอว่านะไม่ บางคนก็ต้อง มีบางคนบ้างแหละที่เดินทางสายสีเทาหรือเดินหลงทางผิดมาก่อนนะคะคุณมีจิตวิทยาในการพูดคุณเป็นคนที่ดื้อและอ่านใจคนออกคุณเป็นคนแข็งเป็นคนที่คนอื่นเข้าถึงยากหรือเป็นคนที่น่ากลัวในบางเวลาสำหรับคนอื่นที่เขาเห็นคุณน่ะคุณน่ากลัวในบางเวลานะคะไม่ใช่ว่าขี้เล่นเสมอไปอ่ะคุณไม่ใช่อ่ะ คุณมีโมเมนต์ที่น่ารักก็มีแต่เวลาที่คุณไม่เล่นด้วยแล้วอ่ะมันเป็นอะไรที่น่ากลัวสำหรับคนที่เข้ามาหาคุณน่ะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เวลาที่เข้ามาหาคุณแล้วเจอพลังงานลบๆของคุณหรือพลังงานที่น่ากลัวของคุณเขามักจะไม่เข้าใกล้คุณนะคะนั่นคือบ่งบอกว่าคุณกำลังไม่เล่นด้วยอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะขออีกหนึ่งใบสุดท้ายจ้ะ นะคะโอ้เดินทางตลอดเวลาคุณออกจากบ้านตั้งแต่เด็กๆเลยนะพี่หมอว่าน่าจะออกมาหาประสบการณ์หรือออกมาเรียนรู้หรือคุณเป็นคนที่ดื้อแล้วต้องอยากรู้อยากเห็นอยากลองอยากออกมาลองใช้ชีวิตของตัวเองด้วยลำแข้งลำขาออกมาเรียนรู้เรียนผิดเรียนถูกด้วยตัวเองมันเป็นประสบการณ์ของคุณอ่ะคุณเป็นคนที่ดื้อเป็นคนที่ไม่กลัวเกรงอะไรทั้งนั้นน่ะเป็นคนที่หยิ่งทะนงอ่ะฉันต้องทำให้ได้ทำไม่ได้ฉัน ไม่กลับไปให้พวกเธอเห็นหน้าอะไรประมาณนี้มันเป็นแนวนี้สไตล์นี้อ่ะ คุณเป็นคนที่เอาจริงเอาจังนะเป็นคนที่ดุดันนะเป็นคนที่มองคนออกเป็นคนที่เก่งมากๆพี่หมอต้องยอมรับว่าคุณเก่งนะคะสายเนี้ยของคุณอาจจะเป็นสาย dark แน่นอน สาย dark สายเทาเป็นคนดื้อเงียบเป็นคนเจ้าชู้สุขุมเป็นคนที่ลุ่มลึกหรือไม่มีใครเดาทางคุณออกเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมีสติปัญญาคุณเป็นคนที่ฉลาดมากๆทุกวันนี้คุณมาได้ดีแล้วนะมาไกลมากเลยเหมือนคุณมาไกลมาก คุณมาไกลมากๆคุณอาจจะเจอคนหลอกมาก่อนคนหลอกคุณคุณอาจจะเสียรู้เขาตั้งแต่วันในอดีตน่ะอาจจะมีการเสียรู้การ โดนเอาเปรียบการถูกหักหลังไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็แล้วแต่อะไรประมาณนี้นะคะการโยกย้ายการหักเหในชีวิตคุณต้องเจอมาก่อนแน่นอนพี่หมอดูตามหน้าไพ่แต่ตอนนี้คุณเอาตัวรอดได้เพราะคุณผ่านเจออะไรมาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วกับตัวคุณน่ะมันชิลไปแล้วอะมันดูชิลๆสำหรับคุณไปแล้วคุณไม่กลัวแล้ว แบบดุกว่านี้หรือเจ็บกว่านี้คุณก็เจอมาแล้วอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบไม่น่ากังวลสำหรับคุณแล้วคุณเป็นคนที่เอาตัวรอดได้โอ้โหจริงๆพี่หมอบอกว่าคุณนี่ดื้อแล้วก็หยิ่งทะนง แต่มันหยิ่งทะนงในความดีของคุณความสำเร็จของคุณนะที่คุณได้รับอะนะคะเนาะ นะคะอ่ะยังไงแล้วพี่หมอก็อ่านคลิปนี้จบลงไปแล้วเนาะถ้าใครมีพลังงานที่ตรงแบบที่พี่หมอพูดไปอ่ะคลิปนี้คือของคุณคลิปนี้คือพลังงานของคุณและคุณก็จะได้รับปาฏิหาริย์เกิดขึ้นบ่อยๆในตัวคุณและคุณก็จะได้ไปในทางที่ดีด้วยนะคะเดินทางในทางที่ดีและคุณจะแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่อัตหิอัตโนนาโถเป็นคนที่ไม่พึ่งพาใครจริงๆคุณพึ่งพาตัวเอง ทั้งหมดต้องบอกว่าทั้งหมด ทุกวันนี้คุณอาจจะประสบความสำเร็จไปแล้วก็ได้ไม่มากก็น้อย คุณต้องประสบความสำเร็จแน่นอน เพราะตัวของคุณเองนะคะยังไงแล้วคลิปนี้นะ พี่หมอก็ได้จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ให้ทุกคนกดรับพลังงานที่ดีเอาไว้ ถ้าใครตรง แต่ถ้าใครไม่ตรงนะ ไม่ต้องมาพูดนะ ไม่ต้องมาบอก ไม่ต้องมาเม้นหาพี่หมอนะ เพราะว่าพี่หมอพูดไปก่อนหน้านี้แล้วว่ามันเป็นพลังงานโดยรวม มันเป็นแรนดอม คุณต้องเข้าใจนะคะยังไงแล้วคลิปนี้พี่หมอได้จบไปเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ